สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Plern Zone นะครับผมก็จะมาโปรโมทช่องแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ติดตามช่อง Plern Zone อยู่นะครับแล้วก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็จะมาแนะนำนะครับช่องของผมนะครับก็คือ ช่อง Plern Zone นะครับทำเกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับมากมายไปหมดเลยนะครับผมก็ทำเยอะค่อนข้างหลายเกมเหมือนกันนะไม่ได้เจาะจงไปเกมใดเกมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูแล้วกันว่าช่อง Plern Zone นะครับ มีเกมอะไรให้ทำแล้วก็มีเกมน่าสนใจบ้างนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกด like นะครับผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่โลโก้ก่อนแล้วกันโลโก้ช่องผมก็จะเป็นในส่วนของมังกรแดงนะ background ก็เป็นพวกมังกรแดงฉากสีแดงเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใน ช่องเป็นครั้งแรกนะครับก็จะเจอกับ หน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของช่องของผมนะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนะครับผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ก็ จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีช่องสำรองช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีนะถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปรับฟังกันได้เนาะกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ หน้าต่างวิดีโอของผมก่อนแล้วกัน ก็จะมีในส่วนของรายการอัปโหลดยอดนิยมนะครับที่ผมจะตั้งไว้อันดับ1นะแล้วก็อันที่2นั่นก็จะเป็นอัปโหลดธรรมดานะ แล้วก็ผมจะแยกตามหมวดหมู่ไว้นะครับก็เริ่มกันตั้งแต่อัปเดต PES 2021 นะครับก็จะมีในส่วนของการลง patch การลง mod นะครับการเล่น Master League นะรวมถึง เกม Ragnarok นะครับทั้ง X ทั้ง M นะฮะ แล้วก็มีพวกโปเกมอนนะครับ Final Fantasy แล้วก็ Resident Evil นะครับ อ่ะก็สำหรับใครที่หาเกมไม่เจอแนะนำนะครับให้กดเข้าไปที่ playlist นะครับผม แล้วคุณก็จะเจอกับplaylist ของเกมต่างๆนะฮะมากมายก็เลือกตามที่ ทุกๆคนนะครับสนใจและการสำหรับช่องนี้นะอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ เกมแรกที่ผมทำครับก็คือ Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับก็หลักๆครับเกมนี้ผมก็จะเน้นทำเกี่ยวเรื่อง quest นะครับแล้วก็ของฟรีต่างๆสอนสำหรับคนเล่นใหม่นะครับผมแล้วก็จะลงคลิปนะครับทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะฮะก็ไปรับชมกันได้นะครับสำหรับRagnarok M Eternal Love 2.0 นะครับก็ คลิปของเกม Ragnarok นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าผมทำเกมนี้ค่อนข้างบ่อยนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับเน้นทำ quest แล้วก็เดินเรื่องนะครับไม่ได้เน้นโชว์อะไรมากมายนะฮะ ต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของ Ragnarok X Next Generation นะครับ ก็ลักษณะการทำคลิปก็จะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องการทำ quest นะครับ การดำเนินในเรื่องการเล่นพื้นฐานของเกมนะ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เล่นโชว์อะไรนะครับ เน้นทำ quest trick สายฟรีต่างๆนะฮะก็ มารับชมรับฟังกันได้นะครับ ก็ผมก็จะลงคลิป ทุกๆวันจันทร์นะครับ วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับผมก็อาจจะมีการลงสลับกับ Ragnarok M นะครับ ถ้าช่วงไหน Ragnarok M มีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างหนาเยอะกว่า ผมก็จะลงในส่วนของ M เป็นหลักนะฮะ ถ้ารอบไหนช่วงไหนมีในส่วนของ Ragnarok X มากกว่ามีคอนเทนต์มากกว่า ผมก็จะลงในส่วนของ Ragnarok X นะครับ ก็ไป รับชมนะครับผมรับฟังกันได้นะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ส่วนเกมถัดไปนะครับก็จะเป็นเกมที่ทุกคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ eFootball นะครับ PES 2021 นะครับ ก็หลักๆการทำคลิปของเกม PES นะครับผมเกมนี้จะเป็นเกม ที่ผม
When he was a kid,
เล่นค่อนข้างถนัดที่สุดนะฮะแล้วก็
they said he was too small to play football.
มีความรู้แล้วก็ มีประสบการณ์ในการ ลง patch นะครับทำ mod นะครับ แล้วก็การเล่นนะ ครับ gameplay แล้วพวกนี้เนาะ
So as he wasn't destined to be bigger than the rest,
ก็ไม่ว่าจะเป็นหมวดต่างๆของเกมนะครับผมก็
he worked hard to be better.
เล่นมาหมดแล้วนะครับ เล่นมาตั้งแต่นู่นนะ ครับ
When he made his debut,
นู่น ฟุตบอล โลกปี 98 ตั้งแต่
they said he was prone to injuries.
Winning 3 นะครับสมัยนู่นนะ
So he completely changed his diet.
ย้อนไป 20 กว่าปีก่อนนะ ก็คลิปหลักๆของเกม PES นะครับ 2021 นะฮะผมก็จะเน้นในการลง
They said he could just score goals.
patch อัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
So he started to provide assists.
patch ไหนๆก็ตามนะ ปัจจุบันนะครับก็ลงในส่วนของ มี Smoke Patch นะครับ Dim Patch นะฮะ มีพวกPES Universe นะครับ Option File นะครับ
They said he didn't have what it takes to be a leader.
แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะที่ เป็น patch อัปเดตนะครับ
So he became an icon.
ก็จะอัปเดตพยายามอัปเดตให้ได้สุดที่สุดนะฮะ แล้ว ก็
As they said he wasn't that good with headers,
mod ต่างๆนะครับ mod ต่างๆ ในที่นี้หมายถึงการลง patch เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตานักเตะ
he improved his technique.
สนามนะครับ
They also said he was cold-blooded,
ผมชุดการแต่งเครื่องแต่ง กายนะฮะ
and he learned to unleash his passion.
ไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอลรองเท้า
They even said he could only use his left foot.
อื่นๆ เยอะ แยะไปหมดเลยนะ ครับ
But watch this.
ก็ไปหาดูกันได้นะ ครับสำหรับ
Not bad for a weak foot.
ใน playlist ของ อัปเดต PES 2021 นะครับ
And when he'd already won everything you could dream of,
ผม ตัวคลิป เองนะครับก็จะลง
they said his career was coming to an end.
ไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะลง
So he kept making history.
คลิปนะครับผมช่วง ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ จะลงไปควบคู่กับเกม Ragnarok นะครับ ผมจะลงสลับกันคือบางครั้งนะครับก็จะลงช่วงเช้า บางครั้งก็จะลงช่วงเย็นนะครับผมอาจจะสลับกัน ถ้าเกิดคอนเทนต์ตัวไหนผมทำเสร็จก่อนผมก็จะลงช่วงเช้านะครับ แต่ถ้าเกิด Ragnarok ผมเสร็จก่อน ผมก็จะทำช่วงบ่ายประมาณนี้เนาะแต่ว่าจันทร์พุธศุกร์จะเจอ เกม PES 2021 แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดช่วงไหนนะครับ มันไม่มี mod ใหม่ใช่ไหมฮะ ผมก็จะเอาในส่วนของ Master League นะครับ มาเล่นมา present ให้ดูแล้วกัน ปัจจุบันนะครับก็ทำ Master League อยู่นะครับ ปัจจุบันก็เล่นในส่วนของ Leeds United อยู่นะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะครับ ตอนนี้เล่นไปถึงซีซั่น2 แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับสำหรับใครที่มาใหม่หรือมาพบกับ ช่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วสนใจเกม PES 2021 นะครับ ก็เข้ามารับฟังรับชมกันได้นะครับ มีคลิปเป็นร้อยๆคลิปเลยครับ ค่อนข้างเยอะนะ ก็ไปดูใน playlist ของ PES 2021 ได้นะครับ เกมนี้ผมก็ตั้งใจทำนะครับ เพราะว่าเป็นเกมฟุตบอลนะครับ เป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบด้วยนะครับ ส่วนตัวเลยในชีวิตจริงนะครับผม แล้วก็เกมนี้จะเล่นผมตั้งแต่เล่นเกมมาครับ ตั้งแต่เกิดมาเล่นเกมฟุตบอลเป็นเกมแรกด้วยนะ แล้วก็เล่นมาตลอดมานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับ PES 2021 นะครับผม ต่อมาผมเกมถัดไปที่ผมทำนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pokemon Unite นะครับ เกม Pokemon Unite เนี่ยก็จะเป็นเกมโปเกมอนนะครับสไตล์ MOBA นะครับ ก็ 5 ต่อ 5 นะครับ เน้นสู้เป็นทีมนะครับ แล้วก็จะแบ่งสายนะครับ ก็จะมีในส่วนของสาย Attacker นะครับ มี Defender นะครับ มี Speedster Supporter และ All-Rounder นะครับ เราสามารถเลือกตัวละครที่เราชื่นชอบ แล้วก็เล่นควบคู่ไปกับเพื่อนๆทุกๆคนได้นะครับ เป็นเกมออนไลน์นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกมสไตล์ MOBA มาก่อนก็เกมนี้ก็แนะนำนะครับ เพราะตอนนี้กำลังฮิตมากเลยแล้วก็เล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้มีการจัดการแข่งขันด้วยนะ ถ้าเกิดใครเข้าไปในเกมหรืออยู่ใน community ก็จะรู้ข่าวสารรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับเกมPokemon Unite นะครับ ส่วนสำหรับช่อง Plern Zone นะครับผมที่ทำ เกม Pokemon Unite มานะครับ ก็จะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่อง trick ต่างๆนะครับของแต่ละโปเกมอนแต่ละตัวนะครับ สอนการเล่นเทคนิคการเล่นการออก skill นะครับผมว่าจะเล่นสายไหนดีนะ ถืออุปกรณ์ถืออาวุธอะไรดีนะครับผมแล้วก็อัพอะไรยังไงเนาะการทำ quest เล็กๆน้อยๆนะครับ การอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆนะครับ แล้วก็เล่น gameplay ให้ดูบ้างนะครับผมก็ตัวคลิปนะครับก็จะลงในส่วนของวันอังคารนะครับ วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ เป็นหลักนะอาทิตย์ละ 3 วันนะครับผมก็ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับสำหรับเกมPokemon Unite นะครับเป็นเกมตอนนี้กำลังฮิตแล้วก็มาแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เปิดตัวมาค่อนข้างดีนะครับ เล่นเกมเป็นทีมสนุกมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็แนะนำให้ไปดาวน์โหลดกันมานะครับ Play Store แล้วก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับ Pokemon Unite นะครับ เกมต่อไปนะครับที่ผมทำก็คือเกม Poke Saga นะครับเป็นเกมโปเกมอนนะครับเป็นโปเกมอนต่อสู้3ต่อ3นะ ลักษณะการทำคลิปของ Poke Saga ผมก็จะเน้นไปการในส่วนของ trick นะครับ สอนการเล่นในโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ gameplay ต่างๆ แล้วก็อธิบายรายละเอียดต่างๆในเกมนะครับ ก็สอนตั้งแต่พื้นฐานครับยัน advance เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวโปเกมอนนะครับ แนวต่อสู้นะ การจัดทีม การอัปเดตต่างๆนะ การทำกิจกรรมเกม quest ต่างๆ ก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ในช่องก็จะเน้นสอนอย่างที่ผมบอกแหละครับ สอน trick ต่างๆ แล้วก็ gameplay ต่างๆนะ ตั้งแต่ พื้นฐานไปยัน Advanced เลยนะฮะก็ตัวคลิปเองนะครับก็จะลงวันอังคารนะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เหมือนกับ Pokemon Unite นะครับ ลงไม่เช้าก็รอบเย็นนะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้แล้วกันสำหรับเกม Poke Saga นะครับผม อีกเกมโปเกมอนเกมหนึ่งนะครับที่ผม ทำอยู่นะครับก็จะเป็นเกมโปเกมอน สไตล์ Open World นะครับ สำหรับเกมโปเกมอนสไตล์ Open World ก็หมายถึงเกมโปเกมอนแบบสมัยภาคก่อนๆเนาะที่มันอยู่ในพวกคอนโซลเกมบอยนะครับเกมบอยคัลเลอร์เนาะแล้วก็พวก Nintendo DS นะครับผม Nintendo 3DS ประมาณนี้นะพวกยันไปถึง Nintendo Switch นะครับผมก็ เกมโปเกมอนแนว Open World เนี่ยก็จะมีหลายภาคมากมายไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคแรกๆเลยที่เป็น Yellow นะครับ Red Green Blue อะไรก็ว่าไปนะจนถึง พวกPlatinum อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ Black White อะไรอย่างเงี้ยครับ Heart Gold Soul Silver อะไรพวกนี้เนาะจนถึง ข้าม division ขึ้นมาหน่อยนึงเป็นพวกแนวโปเกมอน XY นะฮะ แล้วก็เป็นพวกโปเกมอน Sun Moon อะไรพวกนี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมทำเกมสไตล์โปเกมอนแนว Open World นะครับก็คอมเมนต์นะครับมาแนะนำกันได้นะครับว่าอยากให้เล่นเกมภาคไหนนะ ก็หลักๆนะครับผมก็จะลง gameplay ทุกๆวันอังคารพฤหัสเสาร์เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เกมโปเกมอนผมจะลงอังคารพฤหัสเสาร์นะวันละประมาณ 2-3 คลิปนะก็อาจจะลงแบบ เกมละ1คลิปประมาณนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมโปเกมอนแบบสไตล์นี้นะครับ พวกแนวชอบผจญภัยเหมือนในอนิเมะการ์ตูนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากให้เล่นเกมไหนเนาะสำหรับเกมโปเกมอนนะครับ ส่วนอีกเกมนะครับเป็นเกมที่ผมชื่นชอบนะครับมาจากซีรีส์ภาพยนตร์นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เกม ตระกูล Resident Evil นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามนะผมเล่นได้หมดเลยครับ Resident Evil ตั้งแต่ภาค0มาเลยจนณปัจจุบันเป็นภาค8นะเป็น Resident Evil Village นะครับผมก็ปัจจุบันนะครับผมทำอยู่ก็จะมีในส่วนของ Resident Evil ภาค2นะครับ Remake นะภาค3 Remake แล้วก็ภาค4เป็น HD นะครับภาพคมชัดสวยงามนะสำหรับภาคอื่นๆก็กำลังจะทำตามมานะครับเกม Resident Evil นะครับผมก็จะลงคลิปทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะฮะสัปดาห์ละ2คลิปนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับผมแล้วแต่ ช่วงจังหวะเกมนะครับว่าช่วงนั้นผมทำเกมอะไรอยู่เนาะ ลักษณะการเล่นนะครับผมก็จะเล่นเป็น gameplay ให้ทุกคนได้ดูกันนะเหมือน ช่องอื่นๆนะครับ ก็สำหรับใครครับที่ชื่นชอบเกมสไตล์ shooting นะครับเป็น horror นิดหน่อยเป็นสยองขวัญนิดหน่อยสำหรับ Resident Evil นะครับก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับรับชมรับฟังในช่อง Plern Zone กันได้เนาะเพียงแค่คุณนะครับ คลิกไปที่ playlist นะครับแล้วก็เลือกไปในส่วนของ Resident Evil นะครับเป็นซีรีส์นะก็จะมีขึ้นมาอยู่ 3 ภาคนะณปัจจุบันนะในอนาคตผมจะทำเพิ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าผมชอบเล่นเกมนี้เหมือนกันนะก็จะเล่นทุกภาคเลยแล้วกันสำหรับใครที่ติดตามในส่วนของเกมResident Evil อยู่นะชื่นชอบจริงๆเลยนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Resident Evil ก็มารับชมรับฟังในส่วนของช่อง Plern Zone เล่นกันได้นะก็สนุกนะครับอย่างที่เห็นครับผมทำเกมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็ต้องแบ่งเวลาพอสมควรนะ
How could this many people be infected?
แต่ให้ลบเกมใดเกมหนึ่งออกไปจากช่องผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ชอบทั้งหมดเลยก็จะแบ่งเวลาแล้วกันนะฮะก็จะพยายามลงให้ ครบถ้วนนะครับสม่ำเสมอแล้วกันนะครับจากที่ผ่านมาผมก็จะลงคลิปเกมต่างๆสม่ำเสมอตลอดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ลงบ่อยๆอาทิตย์ละ 3-4 วันก็ตามนะครับหรือเป็น gameplay อย่าง Resident Evil เนี่ยที่ลงสัปดาห์ละ 2 คลิปเนี่ย
Every night.
ก็ยังทำอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าหายไปนะ ก็ปัจจุบันนะครับก็ล่าสุดก็เป็น Resident Evil 2 นะก็ไปดูกันได้นะฮะ ก็รับชมรับฟังกันได้นะครับสำหรับ
You guys are the ones who
ใครที่ชอบแนวสไตล์ shooting นะ เนื้อเรื่องหน่อยๆนะสำหรับResident Evil นะครับ
We've got to be dreaming.
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับระบบเกมสุดท้ายนะครับที่ทำในช่องนะครับก็ มันเป็นเกม Final Fantasy นะครับ ก็ตอนนี้ครับปัจจุบันก็จะมีอยู่เกมเดียวก็คือ Final Fantasy 9 นะครับถามว่าทำไมผมถึงทำเกมนี้นะครับคือเกมเนี้ย เอาเป็นว่าเกมเนี้ยผมทำเป็นคลิปแรกตั้งแต่เปิดช่องมานะครับสำหรับใครนะครับที่เคยเข้ามากดดูช่องของผมจะเห็นได้ว่าเกมนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมอัพตั้งแต่เปิดช่องนะฮะ ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับตอนนั้น มีโทรศัพท์อยู่ในมือนะก็ เห็นว่ามันมีเกม Final Fantasy นะครับที่มันทำเป็นภาพ HD มานะอยู่ในโทรศัพท์นะครับก็เลย ดาวน์โหลดมาลองเล่นดูซึ่งเกม Final Fantasy เนี่ยผมเล่นตั้งแต่ปี 2000 นะย้อนกลับไปประมาณ 22 ปีที่แล้วนะฮะเกมนี้ก็ทำลงในPlayStation 1 นะครับก็เป็นเกมที่ผมชอบเหมือนกันเพราะว่าผมชอบเนื้อเรื่องสไตล์ Final Fantasy อยู่แล้วเนาะ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเกม Final Fantasy นะครับ ก็อยากให้ผมเล่นภาคไหนนะครับก็ แนะนำคอมเมนต์มาบอกกันได้นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมตลอด 15 นาทีนะครับสำหรับการ present นะครับแนวทางการทำช่องของช่อง Plern Zone นะครับเกมที่ผมเล่นนะครับแนวทางการทำเกมที่ผมทำนะผมบอกกันเลยนะครับว่าผมทำคนเดียวในช่องนี้นะจัดการบริหารแค่คนเดียวนะครับซึ่งมีค่อนข้างหลายเกมเนาะก็ฝากทุกๆคนนะครับ ติดตามช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันนะครับก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะก็ฝากกดติดตาม กด like ช่องด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ